มาใหม่เหรอ
รู้ปะว่าวันนี้มีคนโดนการ์ดแดงด้วย
คือไรวะ
ก็มันเป็นเกมเกี่ยวกับ
เฮ้ยครูมา นั่งด้วยได้ไหมอ่ะ ได้ได้
เออว่าแต่ห้องเนี้ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็มีเยอะอยู่นะ
เช่น ค่ายเตรียมความพร้อม กิจกรรมสายรหัส เรียนคาบเก้า เรียนวันเสาร์ ค่าย TSP ค่ายรียูเนียน ค่ายสเต็ม ค่ายสิ่งแวดล้อม ค่ายดาราศาสตร์ ค่ายคุณธรรม ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยต่างๆ แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ทะเล ป่าชายเลน หินดินทราย ปฏิบัติการทดลองในมหาวิทยาลัยต่างๆ นำเสนอโครงงานวิจัยที่ศึกษาค้นคว้า และเรียนล่วงหน้าในค่ายซัมเมอร์ เป็นต้น
เฮ้ยจอร์จการ์ดแดงคืออะไรวะ มันมีคำสั่งอยู่ด้วย
ไหนอ่ะ เฮ้ย มันเขียนข้างหลังด้วยว่าถ้าอยากรอดต้องทำตามซะ
ก็บ้าละเอามานี่ โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ ใบเฟิร์นพาเราไปเข้าห้องน้ำหน่อยดิ
ได้สิ
คนนั้นน่ะ เด็กใหม่ใช่ไหม
ก็น่าจะใช่นะไม่เคยเห็นหน้า ดูท่าเด็กใหม่คงจะหิวน้ำนะ
แรงๆเลย
เฮ้ยใบเฟิร์น
พี่เป็นไงบ้าง
เปียกดิ
เป็นไงแล้วตามมาเลย
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ และฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึง
Welcome to Foreign Language Department of ศรีเมืองวิทยาคาร School กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร มีการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ มุ่งพัฒนาผู้เรียน เพื่อการสื่อสารภาษาสู่สากล ตามสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2567 นำโดย นายสมเกียรติสมคิด ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร ดังรายนามต่อไปนี้ นายทองพูนโทสิงห์ นายสรัญยูเนตรมณี นางศิลานุชวิลามาศและนางทิพวรรณจันทรปีชายุทธ โครงสร้างการบริหารงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ Foreign Language Department นำโดย นางสาวสุธาสินีกิ่งสกุล หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ประกอบด้วย 4 ภาษาดังต่อไปนี้ ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน และภาษาเกาหลี โดยมีการเปิดสอนหลักสูตรห้องเรียนปกติ และห้องเรียนพิเศษ ดังต่อไปนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Mini English Program หรือ MEP โดยมีนางสาววิไลวรรณกิ่งสกุล หัวหน้างานห้องเรียนพิเศษ Mini English Program กิจกรรมที่จัดขึ้นภายในปีการศึกษา มีดังนี้ 1. กิจกรรม MEP Open House มีการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาค และระดับประเทศ สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษโดยเฉพาะ 2. ค่ายเตรียมความพร้อมและปรับพื้นฐาน 3. ค่าย Intensive English Camp 4. ค่ายวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 5. โครงการศึกษาดูงานในประเทศและต่างประเทศ 6. กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม 4 ภาษา 7. การทดสอบวัดระดับความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ CEFR ตามกรอบมาตรฐานสากลห้องเรียนพิเศษ 8. การจัดการเรียนการสอนโดยครูชาวต่างชาติ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ 9. มีทุนการศึกษาให้เปล่า 3% สำหรับนักเรียนผ่านการสอบคัดเลือกได้ลำดับที่ 1 และนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยดีเด่นในระดับชั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบด้วย ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษแบบเข้มข้น Intensive English Program หรือ IEP โดยมีนางสาวสุธาสินีกิ่งสกุล หัวหน้างานห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษแบบเข้ม Intensive English Program กิจกรรมที่จัดขึ้นภายในปีการศึกษา มีดังนี้ 1. กิจกรรม Open House มีการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ระดับภาคและระดับประเทศ 2. ค่ายเตรียมความพร้อมและปรับพื้นฐาน 3. ค่าย Intensive English Camp 4. กิจกรรมการแข่งขัน Crossword Game 5. โครงการศึกษาดูงานในประเทศและต่างประเทศ 6. การทดสอบวัดระดับความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ CEFR ตามกรอบมาตรฐานสากลห้องเรียนพิเศษ 7. กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม 4 ภาษา 8. มีทุนการศึกษาให้เปล่าสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยดีเด่นลำดับที่ 1 ในระดับสายชั้น ห้องเรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่นแบบเข้ม Intensive Japanese Program หรือ IJP โดยมีนางทัชชาจุ้ยมิน หัวหน้างานห้องเรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่นแบบเข้ม Intensive Japanese Program กิจกรรมที่จัดขึ้นภายในปีการศึกษามีดังนี้ 1. ค่ายเตรียมความพร้อมและปรับพื้นฐานสำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยเฉพาะ 2. กิจกรรมวันธนบัตะ 3. กิจกรรมนิฮงไซ การประกวดคอสเพลย์ การตอบปัญหาภาษาญี่ปุ่น และการวาดภาพระบายสี 4. กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการของผู้เรียน เช่น กิจกรรมการพูดเพื่ออาชีพภาษาญี่ปุ่น 5. โครงการศึกษาดูงานการประกอบธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่น 6. กิจกรรมศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ตามรอยประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น 7. การทดสอบวัดระดับความสามารถทางด้านภาษาญี่ปุ่น JLPT ตามกรอบมาตรฐานห้องเรียนพิเศษ 8. กิจกรรมการแข่งขัน อัศวินโอเทโล สุดยอดเจ้าแห่งการเดินหมาก 9. กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม 4 ภาษา ห้องเรียนพิเศษภาษาจีนแบบเข้มข้น Intensive Chinese Program หรือ ICP โดยมีนางสาวสุจิตราดวงสนิท หัวหน้างานห้องเรียนพิเศษภาษาจีนแบบเข้มข้น กิจกรรมที่จัดขึ้นภายในปีการศึกษามีดังนี้ 1. ค่ายเตรียมความพร้อมและปรับพื้นฐานสำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยเฉพาะ 2. กิจกรรมค่ายเพิ่มพูนทักษะภาษาจีน 3. กิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาจีน เช่น กิจกรรมการแข่งขันการพูดภาษาจีน กิจกรรมคัดลายมือภาษาจีน กิจกรรมเขียนเรียงความภาษาจีน และกิจกรรมละครสั้นภาษาจีน 4. กิจกรรมสอบวัดระดับภาษาจีน HSK และ HSKK 5. กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมอาหารญี่ปุ่น 6. กิจกรรมค่ายสานฝันฉันอยากไปจีน 7. กิจกรรมการแข่งขัน Crossword พินยิน 8. กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม 4 ภาษา นอกจากนี้มีการเปิดสอนหลักสูตรห้องเรียนปกติภาษาอังกฤษ และห้องเรียนปกติภาษาเกาหลี เพื่อตอบสนองต่อความถนัดและความสนใจ โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ ครูผู้สอนทุกคนได้พัฒนาเติมเต็มศักยภาพในวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ในการพัฒนาทั้งหน่วยงานจากภาครัฐและเอกชน ในการเข้าร่วมอบรมสัมมนาการศึกษาภาษาต่างประเทศ ตลอดปีการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีศูนย์ฝึกพัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ HCEC Human Capital Excellence Center โดยมีนางสาวปิยวรรณ วรบุตร ผู้จัดการศูนย์ HCEC เพื่อเป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการและดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามสมรรถนะวิชาชีพในศตวรรษที่ 21 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร มีความยินดียิ่ง ที่จะร่วมกันสร้างและพัฒนานักเรียนของเราให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะวิธีคิด ทักษะชีวิต ตลอดจนทักษะในการแก้ปัญหา พร้อมที่จะก้าวสู่โลกความจริงอย่างภาคภูมิใจ
นี่คือเด็กชายเต้าหู้ ที่กำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีนี้
เรียนต่อใดดีวะ เฮ้ย ไรวะ
เฮ้ย เต้าหู้ มองกล้อง
นี่คือห้องเรียนอัจฉริยภาพคอมพิวเตอร์
ที่นี่ โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร เรามีหลักสูตรห้องเรียนพิเศษที่ชื่อว่า ห้องเรียนอัจฉริยภาพคอมพิวเตอร์และนวัตกรรมดิจิทัล หรือ Computer Excellence Program มาเปลี่ยนปัจจุบันให้ทันใช้ในอนาคตกันดีกว่า เพราะการเรียนมันเรื่องสนุกกับหลักสูตรที่ใช่ตรงกับความต้องการของอาชีพในอนาคต เรามีหลักสูตรที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการใช้คอมพิวเตอร์อย่างล้ำลึก ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรม การออกแบบกราฟิก การสร้างสื่อดิจิทัล และอื่นๆ อีกมากมาย มุ่งเน้นการเรียนรู้ที่เป็นประสบการณ์จริง เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในยุคดิจิทัล การเรียนในห้องนี้จะทำให้คุณไม่เพียงแค่เรียนรู้ทฤษฎี แต่ยังได้ประสบการณ์จากการทำงานจริง ห้องเรียน CEP ไม่ได้เน้นแค่การเรียนคอมพิวเตอร์อย่างเดียว แต่ยังรวมการเรียนในสายวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์เข้าไว้ด้วย เพื่อให้มีความรู้รอบด้านทั้งสายวิทย์ คณิต และเทคโนโลยี
และน้องๆ จะได้เข้าร่วมการแข่งขัน ประเภทวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวะคอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์สายนิเทศ ทำสื่อต่างๆ ดิจิทัลคอนเทนต์ เพื่อเป็นผลงานใช้ในการเข้าศึกษาต่อในอนาคตค่ะ ไว้มาเป็นครอบครัว CEP ด้วยกันนะคะ
คุณเคยรู้สึกไหมว่า การเรียนรู้เพียงลำพังมันน่าเบื่อ
หรือบางครั้งคุณอยากลองทำอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนุกและตื่นเต้น หนูชอบเขียนโปรแกรมมากเลยค่ะ เหมือนได้เล่นเกมแถมฝึกสมองด้วย
ที่นี่เราได้เรียนเป็นทีม ทำโปรเจกต์เจ๋งๆ และได้เพื่อนใหม่เยอะเลย
ไม่ว่าคุณจะชอบสร้างเกม ออกแบบกราฟิก หรือเขียนโค้ด ที่นี่คือที่ที่เหมาะสำหรับคุณ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ห้องเรียนพิเศษคอมพิวเตอร์ CEP สนุกเรียนรู้และสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน
สวัสดีครับน้องๆ พี่เป็นตัวแทนจากวิทย์พลัง10วันนี้พี่จะมาเล่าว่าทำไมต้องวิทย์พลัง10และมีคลิปมาให้น้องๆดูด้วย งั้นเราเริ่มกันเลยครับ หลักสูตรมต้น และมปลายก็จะมีดังนี้ครับ หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10เรียน ทุกวิชาเหมือนห้องเรียนปกติ และมีรายวิชาเพิ่มเติมอีก 6 รายวิชา และหลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10เรียน ทุกวิชาเหมือนห้องเรียนปกติ และมีรายวิชาเพิ่มเติมอีก 4 รายวิชาครับ ถ้าน้องๆ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมงั้นไปดูคลิปกันเลยครับ มาร่วมเป็นวิทย์พลัง10กันเยอะๆนะ
She sees him walking in a straight line. That's not really her style. And they all got the same heartbeat, but hers is falling behind. Nothing in this world could ever bring them down. Yeah, they're invincible, and she's just in the background. And she says, "I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids." He sees them talking with a big smile, but they haven't got a clue. Yeah, they're living the good life, can't see what he is going through. They're driving fast cars, but they don't know where they're going. In the fast lane, living life without knowing. And he says, "I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to get it. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids.
And they said, I wish that I could be like the cool kids. 'Cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. I wish that I could be like the cool kids. 'Cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. I wish that I could be like the cool kids. 'Cause all the cool kids, they seem to get it. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids.